ล่าสุดสเปอร์ของเราอยู่อันดับที่ สิบสอง ต่อไปเจอกันอันดับที่ สาม ครับผมเบรนท์ฟอร์ดมี สิบหก คะแนนเลย ตอนนี้จ่าฝูงน่าจะเปลี่ยนมือแล้วและเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะกูเกมล่าสุดมึงขึ้นจ่าฝูงเลยเหรอ อีก สาม เกมที่เหลือใน part นี้จะมีเกมเจอกับเบอร์ลี่เลดบูซาวบวกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับสุดท้ายออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ที่ King Power Stadium ในลีกตั้งใจอยากเก็บ เก้า แต้มเต็มนะ แต่มันไม่ง่ายครับผมกับเบรนท์ฟอร์ดเพราะเขาเป็นทีมหัวตารางอาจจะได้สัก หก แต้มหรือเปล่า และในยูฟ่าหลังจากแพ้มาตอนนี้ทีมเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ยังเป็นอันดับหนึ่งครับผม แต่ในสายโอ้โห สามคะแนนทั้งสี่ทีมรายงานนักเตะที่ติดทีมชาติเข้ามา พอลกวยตินยังมีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสนะ และเป็นรายการบอลยูโรรอบคัดเลือกเหมือนเดิมครับผม รอบนี้จะเจอเช็กแล้วก็สวีเดน มาอย่างนี้อย่าบอกว่าคั่นอีกนะ ไอ้คนก็กำลังจะโฟกัสในลีกแม่งคั่นอีกแล้วครับผม โอ้ยอะไรวะเนี่ย อย่าไปกลัวว่ะเบรนท์ฟอร์ดอะถ้าวัดชื่อชั้นอะเราเหนือกว่าเยอะครับผม แต่ถ้าวัดผลงานฤดูกาลนี้เบรนท์ฟอร์ดแม่งดีกว่าเราเยอะ กัปตันทีมเกมนี้เป็นรูเบนเนเวสด้วย โค้ชต้องการอะไรบ้าง เจ็ดจุดห้า เรตติ้งนะ ยิงนอกกรอบอย่างน้อยหนึ่งประตูครับผม แล้วก็เอาบอลมาคืนสองครั้ง ถ้าขอให้เรายิงไกล หรือว่าเบรนท์ฟอร์ดจะเล่นรับและสวน โอ้โห โคตรอันตราย เลือกคนเล่นหน่อย ยังไง มาแล้ว เอา เข้าซ้าย อุ้ย ไม่ กิริต กิริต กิริตเข้าซ้าย กิริตซัดซ้ายติดบล็อก โอเค โอ้โห ตรงกลางอย่างแน่นเลย ออกข้างไป สวยครับ กดติดมาเอง มาเอง สัดเลยแล้วโอ้ยติดบอล <laughs> โค้ชบอกให้มองเพื่อนบ้าง ต้องเล่นเป็นทีมครับ อุ้ย นี่ไอ้ลูกเก่ง ยกเลยติดแขนจานได้ โอเค สั้นๆมา สั้นๆมา ไม่ล้ำ โอ้โห ติดอีกที ยังเล่นได้ ขยันติดแขนซะด้วยเอ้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 ยอันตราย อันตราย เดินเลยครับกัปตันอุ้ย แล้ว อย่าให้ซ้าย อย่าให้ซ้าย โอเค อืม อุ้ย แล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห เกมรับอะไรวะน้า โดนง่ายไปว่ะ ดูบอลคอร์สครับ แล้ว เอ็มเบโมได้โมง โอ้โห เหมือนชนกันเองอ่ะ ประตูอ่ะ เนี่ย ดูใกล้ๆอีกทีครับผม จังหวะ โอ้เห็นเหมือนกูไม่แขนมันอ่ะ ใครก็ได้พิกฟอร์ดไปหาหมอที ขึ้นไม่ได้เลย ไม่ได้ค่อยๆมาดิพลิกเลยครับ ได้แล้ว แล้วโดนครับผมกวยติน โอ้โห แดงออกไหมแม็กอลิเตอร์เรียบร้อยครับผม พอพลิกได้อะส่วนมากจะโดนเตะครับ แล้วดูดิไม่มีบอลเลย ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เอาจ่ายพรุ่งนี้ปะล่ะ โอ้โห quedtin ขอใส่ก่อนเลยตรงตัวอีกแล้ว แล้วไม่ออกด้วยเดินเลยเพื่อนโคเซ่เหรอโอ้โหแต่ละตัว แล้ว เก็บรับเราแต่ละตัวด้วยสวยไม่ได้อีกแล้วเก็บรับโอ้โหพื้นที่เปิดสวยแล้วครับผมเฟอร์แลนด์แมนดี้แล้วประตูเก็บ ดีมาก อ้ มันประติดประต่อกันไม่ได้เลยทีมอะเล่นกันยังไงก็ไม่รู้ครับ quedtin เริ่มหน้าตึงแล้วฉิบหายแล้วแมนดี้แมนดี้มาเองแล้วไม่มีใครเข้ามันถอยกันหมดอะ อุ้ย ยังไงแล้วโอเคเซฟได้ ยังไม่ออก แล้วอู้หู อะไรอะ เล่นกับฝั่งนู้นแหละเออกูเป็นตัว overlap เองสวย อืมหรือไปแล้ว quedtin ได้ดีเรียบร้อยโอ้โห โอ้ยหรือเราจะเปลี่ยนตำแหน่งเลยวะคือฝั่งซ้ายจริงๆมันก็คือมิดฟิลด์เหมือนกันครับแล้วดูสอดเข้ามายิง เฮ้ยแต่มีแววมีแวว ไม่ล้ำข้ามไปสวยๆเลยล้ำก็เฮียแล้วครับ เตโอ quedtin โค้งโค้ง กูชอบตำแหน่งตรงนี้ว่ะ พอยืนเป็นกลางสามตัวผมไม่ค่อยถนัดอะถ้าไปยืนฝั่งซ้ายอิสระมันก็พอมี สวยแล้วเบิร์นต่อทีเดียวเนี่ยแค่นี้เอง สวยลามอสโอ้โหกองหน้าสากกระเบือ โอ้โหกองหลัง สับปะรังเคครับผมยังไม่ต่างกับกองหน้าเลย ไปนี่ไงช่อง ของบอลก่อนของบอลมึงหันของบอลสิตายไปซะไอ้เหี้ย ลามอสอีกแล้ว ใส่เลยนี่ไง เอ็มเบโมเล่นที่ดำกาสเอ้ยมึงเข้าบอลดิเข้าบอลดิครับเออแค่นั้นแหละแล้วกูติด พักสวนเลย ไปตัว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 เออตัวตัวเอ้ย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 ระวังระวังระวัง โอเคได้นะได้นะสวยครับเตรียมไม่ได้แล้วครับผม โดนนี่โอเค บอลยาวมา พลิกเลยแล้วไปเลยกวยตีนไปเลยแม่งเอ้ยไม่สนอีขาไม่ไล่อีลมแล้ว นั่นไงแล้วไม่ถึง โอ้ยต้องทำเองกินเองแล้วมั้ง โอเคสวย ยังไงยังไงข้างในเต็มเลย ผมถอยแล้วผมถอยโอ้โห ไอพ่อช่างเขี่ย โอ้ ง่ายไปง่ายไปง่ายไปแล้วโอเค โอ้โห เขาเหลือสิบคนไอ้ที่เราพลาดกันเองเว้ยจ่ายบอลออกซ้ายออกขวาจังหวะเขาทำแม่งเขี่ยเป็นขี้อย่างเงี้ย ไอเราอะผ่านตลอดเว้ยความพึงพอใจอะคือตอนนี้ผลงานส่วนตัวกูมันดีมากเหลือแค่ทีมเนี่ยแหละแล้วยิ่งโอ้โหการเล่นของเพื่อนแม่งยิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ครับผมแต่พักกับสโมสรก่อนตอนนี้มาลุยทีมชาติกันต่อครับฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกกับสาธารณรัฐเช็ก training ขอเป็น quick sim แล้วกัน ยังไงครับขึ้นมาจนเป็นตัวจริงโอเคส่วนเพื่อนร่วมทีมในเกมนี้ครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ยืนหน้าเป้าสลัดความหงุดหงิดจากฟุตบอลสโมสรออกไปและมาลุยกับทีมชาติดีกว่ากัปตันทีมยังเป็นเตโอเฮอร์นันเดสนะทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติเลย ให้สวยครับ มาดิ สวยแล้ว quedtin ได้ปั่น quedtin ได้ปั่นก่อนเลยโอ้โห ปั่นลิลลี่อ่ะมันดีกว่าสโมสรกูเลิกสโมสรแล้วมาเล่นทีมชาติได้ไหม คนนี้แหละ ลูกเก่งลูกเก่งแล้วเสาสองรีบเลยโอ้โหตุลัม เนี่ยครับผมคอสเข้ามาแล้วเป็น quedtin เล่นเสาแรกครับสะบัดมาเสาไกลแล้วซัดด้วยซ้ายของตุลัมเห็นเลยอ่ะความแตกต่างสโมสรกับทีมชาติอ่ะสวยเลย เอ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมึงเห็นข้างหน้าเป็นกลวยหรือไงล่ะ เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน ระวังระวังเกมรับแน่นๆหน่อยอารุเซอีกทีเฮ้ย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 กินตุตุสวย ดูแถวสองให้สวยครับคนเดียวโอ้โหแล้วโอ้โห เหมือนจังหวะที่เราได้เลยแต่ของเขามันห่างไปหน่อย ผมว่ามันอาจจะอยู่ที่สโมสรหรือเปล่า ไปแล้วครับ quedtin แล้วยัดไปเลยสวยนั่นแหละพลิกประธานอะประธานประธานรอแล้วไม่รู้ครับใส่ซา ขวาครับผม ประธานวิ่งชี้ไม่ให้ประธานครับแต่ซัดเอง เห็นแล้วประธาน คีเลียนเอ็มบัปเป้คีเลียนเอ็มบัปเป้แล้วอุ้ยสวยตุรัมแล้วได้ซัดของเดมเบเล่ ความสุขกูมาแล้ว ไม่หมายสเปอร์นี่วิ่งไถอย่างเดียวดูครับผมนี่ซ้ายของเดมเบเล่ ไม่แน่ว่าโมเมนตัมนี้อาจจะกลับไปที่สเปอร์ก็ได้เพราะตัวสเปอร์ก็มีทั้งสามตัวรวมเราด้วย มาดิ เห็นแล้วตัวไกลวางเลยครับโอ้โหดูโคตรแม่น เดมเบเล่โคตรกากเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยไม่ถอยไม่ถอยไม่ถอยเข้าเลยนั่นแหละครับไม่พวดสิครับบอลคอร์สแน่นอนอย่างนี้ สวยโอ้ยังได้ ระวังแล้วเซฟครับโอ้โห บอลยาวเคลียร์ไปเลย เฮ้ย นิดเดียวแล้วก็ถึงมาแล้ว สวย กะวางออกขวาสุดเลยนะน่ะคนละ feeling เลยอะแล้วดูหน้า quedtin ไม่ได้ตึงเหมือนตอนอยู่สโมสรเลยครับผม แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ถอยไม่ถอยดิครับถอยก็โดนดิแล้วโอ้โหกองหน้าร่างยักษ์ไม่ใช่ครับฮาโรเซกเอ้ยทำไมตัวตัวใหญ่จังวะ คิเลียน เห็นแล้วไปครับผมวางยาวประธานคนเดียวเลยประธาน ประธานตัวตัวอ๋อ ได้แล้วเตโอ สวยครับเตโอแล้วไม่ให้ออกไม่ออกเขาได้ไม่ได้เขาได้อีกที อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง สวยไม่สวยแล้วประตูแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โห ง่ายไปหน่อยป่าวะจังหวะหงบอลของเตโอครับแล้วสุดท้ายได้พลิกซ้าย โอ้โหแล้วยิงย้อนด้วย โอ้โหไอ้ต้นตีนทั้งนั้นเอาหลุดมาเฉย พาไปเอง quedtin โอ้โหทำไมมันปั่นโค้งๆไม่ดีเลยวะ โอ้โหซาแหวกมาสามเนี่ยแหวกมาสวยแล้วครับผมแต่โอ้ยรู้อย่างนี้เต็มข้อดีกว่าให้หมดแล้ว โอ้โหสวยเลย สวยแล้วประธานเบ้ อ้าย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันติดมาจากสโมสรจริงๆยัดโง่ๆอ่ะ ไม่ทัน เขาเองรอเพื่อนขยับอยู่ ไปครับประธานประธานแล้วครับไม่ใช่ประธานแล้วโอ้โห เออทำไมโอ้โหถอยรับต่ำมากรับต่ำมากครับผมมากเกิน ชี้เลยเพื่อน ชี้เลยเพื่อนสวยไปแล้วครับผมประธานเบ้คีเลียนเอ็มบัปเป้คนเดียวเลยข้างหน้าไม่มีกำลังมากำลังมายังไงวะคีเลียน ให้กลัวไปยกเสาสองแล้วไม่ได้ ลองง้างสวยใหญ่ครับพลิกใหญ่ครับพลิก มึงยืนดูเฮียอะไรกันล่ะอือหือกูจะวิ่งใส่แล้วหน่อย เกมรับยืนดูครับผม แล้วเกมลุกยืนมอง สวย จบไหมจบตรงนี้เคลียร์สวยครับผมจบไหมจบสิครับอย่างนี้ quedtin จันโอเค หนึ่งต่อสอง มันดีได้อยู่แป๊บหนึ่งอ่ะพอเสียประตูเท่านั้นแหละเป๋เลยครับผมแต่ก็ยังดีที่ยังพาทีมชาติเก็บคะแนนสำคัญได้ครับผมแต่ความพึงพอใจเราลดว่ะขนาดพาทีมเก็บสามแต้มได้อ่ะไม่ผ่านคือเรตติ้งกับยิงประตูหรือแอสซิสต์ผมลืมกูก็พยายามทำให้ทีมมันผลงานออกมาดีที่สุดกูผิดตรงไหนโค้ช skill point เพิ่มมาอีกสี่ตอนนี้เราจะใส่อะไรดีปัญหาของผมมาตอนนี้คือจบสกอร์แต่ดูโอ้โหแน่นตับๆเลยครับผมเราจะลองเพิ่ม weak foot เป็นสี่ดาวไหมเพื่อจะได้แบบเข้าซ้ายแล้วยิงได้บ้างครับผ่านไปสามเกมเป็นจ่าฝูงชนะสองเสมอหนึ่งมีเจ็ดคะแนนครับผมเกมต่อไปเจอกันอันดับที่สองสวีเดนที่มีสามคะแนนสิบเอ็ดตัวจริงเกมนี้มาจากเกมที่แล้วเลยไปสิบแต้มจะได้ชิวๆหน่อยและเกมนี้เล่นในบ้านด้วยโอ้โหได้ดวลกับลินเดเลิฟครับผมสวีเดนมันมีแอนโทนีอีเลงกาด้วยนี่หว่าใช่ปะ โอ้ย โอ้โหดักไม่ได้ด้วยโอ้โหโดนด่า <laughs> ครับกำลังกลับครับ ได้แล้วสวยเพื่อน บอลสวนนี่รออะไรอ่ะ โอ้โหเฮ้ยได้โอ้โหโดนอีกแล้วโอ้โหแถวสองนั่นแหละแล้วเขาได้โอเค โอเคเคลียร์ได้แล้ว สวยครับ แล้ว quedtin กระดกด้วยโออีกทีแล้วไปเลยไปเลยครับผมไปแล้วไปแล้วต้นเกมยังมีความฟิตอยู่แล้วเห็นเห็นเร็วกว่าเห็นเห็นเห็นเลยเห็นเลยว่ามีตัวมาแล้วโดนสิครับโอ้โห ไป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  ท่าประจำ เปิดพื้นที่ให้ลากอย่างนี้หายครับผมหรือว่าเราจะไปเล่นริมเส้นดีวะทุกคน คอมเมนต์ด่วนๆเลยดูครับผมโค้งๆแล้วเสียบครับ คีเลียนวิ่ง นั่นแหละไป โอ้ยเร็วกว่าเห็นเห็นคีเลียนเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ ตัวดิอุ้ยสวยมาก มาแล้วครับผมคาราเซนแล้ว ได้ซัดโอเคสวยมากมาแล้วครับ quedtin เคลื่อนมาแล้วสวยเลย สวยเลย ไปดิที่ตัวนั่นแหละแล้วซัดขวา โอ้ย assist ดู quedtin จ่ายแล้วซัดเต็มข้อเลยครับตัวนี้ เรามีเพชรยิงไกลปะไม่รู้ครับใส่ก้อยโชว์ไปก่อนแล้วโอ้โหไกลไปหน่อย เอาเราอ่ะ เคลื่อนดิ ไปครับอือติดเล่นซะแล้วอุ้ยสวยแล้วป๊อปปี้ เอาจริงกู assist ไม่ดีเลยเมื่อกี้โอ้แต่ประธานเบ้ครับโอ้วิ่งไปพักแล้ววอลเล่ด้วยขวาดูดิผมอืมไม่ได้เรื่องครับจังหวะเนี้ยมันมีตัวรออยู่แล้วแต่ประธานเบ้โฉบแล้วซัดวอลเล่เลย เข้าไปเชื่อมปะ ได้อยู่ อืมประธานเบ้อีกแล้ว โหดเกิน ไอ้ที่เชื่อมกันติดแล้วยังโหดครับดู เนี่ยยกข้ามแล้วประธานวิ่งสอดมาวอนเล่โอ้โห อย่างชอบกองหน้าอย่างเงี้ย โอ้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 ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง อีซักอีซักได้ซัดแล้วเซฟครับผมสวยครับ ประธานแฮตทริกไปประธาน อืมนี่ไงคีเลียนแฮตทริกแล้วจังหวะนี้ จังหวะปั้นเขาก่อน เอ้ยโอ้โหลูกลูกหลอกอะ หรือว่าลูกจ๋า มาดิ ใส่เองโอ้โห โอ้โหกดเต็มข้อครับผมแม่งเต็มใต้ลูกเลยแล้วไม่ได้ลุ้นเลย ระวังระวังระวังสเปนเบิร์กโดนโดนดิบอลนัว โอ้โหยังได้สเปนเบิร์กอู้แล้วอีซักอีซักได้สัตว์เรียบร้อย ตามมาห่างๆครับที่สี่ประตูต่อหนึ่งเกมรับยืนโหว่เหรอหรือยังไงโอ้โหเหลือตัวเดียวชี้หาย เหลือตัวเดียวก็โดนดิครับครึ่งแรกชิวๆไว้ครับผมที่สี่ประตูต่อหนึ่งโอ้โหแล้ว กองหน้าคมๆนี่มันทำให้ทีมเรามันดีอย่างนี้นี่เองเว้ย โดนดิครับอย่างนี้ อย่างนี้ quedtin กูเอาแข้งกูไปโอ้โหตัดเกม เอ้ยแค่เหลืองก็พอจาน จานครับแค่เหลืองก็พอ ผมโดนบอลด้วยโอเค <laughs> ดูครับมาแล้วเนี่ยแข้งประสานแข้ง บอลละเริ่มเลยเปื่อยแล้วครับตอนนี้อุ้ยสวยประธานเคลื่อน ประธานครับ ประธานก็ไม่ค่อยจะเคลื่อนเลยอ่ะงั้นช่างแม่งนะ สวยยังไง อ้าย เลือกเลยกูว่าประธานไม่ต้องปั้นมึงแล้วปั้นกูดีกว่ามา มานี่ประธานมาเออกูเอง แล้วสายสายของ quedtin ตอนนี้ยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับผมแล้วถูกเปลี่ยนออกเลยครับพอ quedtin ไปเตรียมตัวสำหรับอาการปวดหัวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันต่อดีกว่าจบห้าต่อหนึ่งนะได้เพิ่มจากตูลัมนาทีที่แปดสิบแปดผลงานดีมากอะตอนนี้เป็นตัวหลักของทั้งทีมชาติฝรั่งเศสแล้วก็ ท็อตแนมฮอสเปอร์ ทำไมเสียงมันจ่อยๆว่าตอนพูดถึงสเปอร์เนี่ยตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดแล้วนะตอนแรกอยู่สิบสองขยับมาสิบเอ็ด ไอ้เหี้ยจะพูดว่ายังไงดีวะไม่ต้องขยับก็ได้และดาวซัลโวของลีกในตอนนี้เป็นทางด้านของเดียครับผมของลิเวอร์พูลเจ็ดประตูจากแปดเกม quedtin มีติดอะไรบ้างไหมอ่าทีมเราสเปอร์สเปอร์มี quedtin ติดอันดับที่สิบสี่ครับยิงไปสามประตูขอมาเปลี่ยนท่าดีใจก่อนผมกด show respect ไม่เป็นว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อย่างน้อยเบอร์ลี่มันคือหนึ่งทีมที่มันทำให้เราผลงานโคตรจะดีครับผมก็ต้องให้เกียรติทีมเขาหน่อยด้วยการใช้ show respect ถ้ายิงได้กลับมาจากทีมชาติสิบเอ็ดตัวจริงก็ยังเหมือนเดิมนะ เอ้า โอ้โหก็นึกว่าเข้าบอลแล้วโอ้โหหลุดเลยสวยครับโอ้โหไม่สวยแล้ว ได้แล้วสวย หยัดเลยโอ้โหยิงท่าอะไรวะน่ะ เช็คหน่อยกูรู้สึกว่าท่ามึงแปลกๆเนี่ย ไม่เห็นว่าเมื่อกี้เอามุมนี้ โอ้โห กูนึกว่าอองลี ยังไงคูเซนสกี้มา ไปดิ ให้พลิกแล้วไม่ยิงด้วยไม่ยิงโอเคแล้วเรียบร้อยครับแจ็คกิลิตนานๆจะเห็นบอทเล่นอย่างนี้ว่ะนี่ครับเริ่มจาก quedtin แล้วปาดมาเบิ้ลต่อโอ้โห มึงจะเอาชัวร์ไปถึงไหนชัวร์กว่านี้ก็เลี้ยงเข้าประตูแล้วนะได้แล้วสวยเออมาดิ ไม่ฟาวฟาวอะไรอะ เกมรุกกำลังจะไปแวกวนกลับมาเล่นเกมรับต่อ เคลื่อนที่ดิเคลื่อนที่ดิครับรออะไรอะ ใส่เลย เอาไอ้เหี้ยกูบอกไม่ดีไงกูขอโทษ quedtin บอกอารมณ์มันพาไปครับโอ้โหเปิดมาที่ให้ง้างแล้วดูขวาเต็มโค แล้วบอลพุ่งเสียบเลยอ่ะไอ้เหี้ยดีใจใหญ่เลยกู ระวังนะขนับขนับนี่ตัวมึนครับผมแล้วแทงต่อสวยได้เนี่ยแหละพิกฟอร์ดเก็บรับเก็บรับ มาแล้วฟอเตอร์ฟอเตอร์มาที่ขนับ ขนับรอตัวข้างไม่ไม่ด้วยไม่ด้วยขนับมาโดดๆเลย what the fuck เฮ้ยแล้วเซนเตอร์ไปไหนอะดูครับโอ้โหแม่งถอยว่าเตโอแล้ว ถ้าวิ่งเข้ามาดักมันได้เลยนะน่ะ ยังไงกิริตไปได้ เลือกเลย นี่มึงอยากชัวร์มากใช่ไหม โอ้โห มันต้องชัวร์แค่ไหนวะเพื่อนไปทิ้งห่างอีกครั้งครับผมแล้วดูจีดิย้อยมาแล้วพัก โคตรนิ่ง พุ่งแล้วข้างบนมี ไปข้างล่างว่ะคืนตัวเดิมนั่นแหละไป ไปครับกอนซาโล โอ้โหได้ว่ะ ไม่ได้แล้วเฮ้ย กูใส่เองเลยโอ้นัว ปูนี่ก็ตามบอลดีจังวะ เหมือนมีพลังแฝงอะเจอทีมเก่าอะแต่เมื่อกี้ผมเห็นมีตัววิ่งอยู่แต่ผมไม่ได้จ่ายแต่มาสโมสรทำไมหน้ามันตึงๆวะ quedtin สุดเส้นของแกมบัสครับแต่ทำอะไรไม่ได้มาดิ เอ้าเอ้ากูมั่ว ไปได้เพื่อนสวยระวังโอเคอุ้ยทำไมเมื่อกี้กูวิ่งแปลกๆเขาเล่นเกมแล้วครึ่งหลังอะ อย่าไปกลัว เราดูดีกว่าอยู่แล้วแล้ว quedtin เฮ้ยโอ้ยไม่ได้ว่ะคาเรน สวย โอเคสวย อ่าเคลียร์มาก่อน โอเคพี่ฟอร์ด เข้ากลางมาพุช มันอ่านว่าปุยใช่ไหม แต่ไม่รู้ครับแกมปัสมาแล้วแกมโอเค แล้วไม่ออกไม่ออกก็สวนดิไปแล้ว quedtin อุ้ยผมรู้สึกผมไปกับบอลได้ดีกว่า ไอ้สัตว์เอ้ยไม่น่าอวยตัวเองเลยแล้วจะบอกว่าไปกับบอลได้ดีกว่าวิ่งตัวเปล่า สวย โกเมส โกเมสแล้ว quedtin รอบนี้รอบนี้ขอรอบนี้ขอโอ้โหไม่ดีใจแล้วกูอ๋อแล้วกูเอาท่ามาทำคุยเลยเนี่ย โอ้โหเอาว่ากลับมากับทีมชาติแล้วฟอร์มโคตรดีมันต้องเล่นอย่างนี้ครับแล้วดู quedtin โฉบอย่างสวย โอ้ยระวังระวัง เฮ้ยอู้ช่องตรงนี้แบ็คฟอร์ดสวย เดี๋ยวโดนบอลสวน ไปดิไปดิความเร็วอะความเร็วอะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคอู้เบรกเบรกอู้ ดูมันเบรกครับผมมาสุดแล้ว นี่ กูเพิ่งเคยเห็นไอ้เหี้ยสไลด์เบรก โอ้โหมา เห็นแล้วไปดิชี้ก็ไปดิ ลามอสเออ โอ้อยากแฮตทริกอ่ะ ขอได้ไหม กวยขอแฮตทริกได้ไหมนี่ไงแล้วได้ขยโยก <laughs> ลูกเก่งเลยนะเว้ยลูกอย่างเงี้ยตอนอยู่เบอร์ลี่อ่ะ อ๋อเฮ้ยไอ้เหี้ยนึกว่าเพื่อนเก่าโทษที สวย วอลเล่ดิโอ้โหแล้ว สับโดดสับโดดมาดิมาดิ ไป โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยแค่แปร เฮ้ยทำไมแปรบอลอย่างนั้นวะ มีโอกาสปะขอได้ปะขอได้ปะขอลุ้นแฮตทริกได้ปะ เฮ้ยมึงจะปิดอะไรกูเยอะขนาดนั้นโอ้โหอยากแฮตทริกอ่ะ โอ้โหแม่งฟอร์มอุตส่าห์ดีเฮ้ยแต่กลับมาจากฝรั่งเศสแล้วมันดีมากๆเลยตอนเนี้ยยิ้มแล้วครับกวยติมยิ้มได้แล้ว เฮ้ยกว่าจะยิ้มได้แล้วเสือกมายิงทีมเก่าปัญหาคือไม่ใช่เสือกมายิงทีมเก่าอย่างเดียวเสือกยิงทีมเก่าแล้วมึงเสือกดีใจใส่เขาอีก ไอเราก็อุตส่าห์ไปเอาโชว์เลสเปกมาซะดีเลย จากตั้งเป้าไว้ว่าในลีกสามเกมจะเก็บให้ได้สักหกกลายเป็นว่า part นี้มีแค่สองเกมแล้วเก็บได้สี่ถือว่าผ่านเลยนะส่วนตารางคะแนนหลังจากผ่านไปเก้าเกมครับผมมีสิบสามคะแนนขยับขึ้นมาอีกอันดับครับอยู่อันดับสิบเฮ้ยเฮ้ยใกล้แล้วว่ะจ่าฝูงตอนนี้แมนยูมียี่สิบสี่โหแล้วเลสเตอร์ซิตี้อันดับแปดเอาไอ้เหี้ยกูเพิ่งบอกมันเป็นทีมน้องใหม่ส่วนสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวขอตัวลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมฟอร์มกำลังดีเลยแต่เดี๋ยวตัดไม่ทันใน อี พี หน้าครับจะมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกับ อาร์ บี ไลป์ซิกและตอนนี้สถานการณ์ในยูฟ่าทุกเกมแม่งโคตรสำคัญเลยครับผมชอบกดไลค์ครับคอมเมนต์พูดคุยชอบมาก subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนูพอกวยติมผลงานเริ่มกลับมาดีแล้วหวังว่าจะดีต่อเนื่องครับผมตอนนี้เจอใหม่พหน้าสวัสดีครับ